สบายดีพี่น้องมาทุกคนทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone พี่น้องค่ะ มาเด้อมาเด้อ กินข้าวนำกัน มื้อนี้สาวบนได้เมนู ต้มแซ่บพี่น้องค่ะ ลาบขมพี่น้อง เมนูเนื้อเด้อ โดนๆ กินเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องค่ะ สาวบนจัดเป็นดิบเด้อพี่น้อง แบบขมแบบดิบ คิดยากพี่น้องค่ะ ก็มีแคบหมูพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ ทางใกล้ทางไกลมากินกันแซ่บๆ พี่น้องค่ะ ข้าวเหนียวพี่น้อง น้ำแก้เผ็ด น้ำเขียวพี่น้อง ขอกินน้ำก่อนพี่น้องค่ะ มาพี่น้อง แซ่บบ่พี่น้องค่ะ มาเด้อมาเด้อ ผักพุ้นนะ มาเต็มถาดเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวพี่น้องค่ะ เออเนาะ ตั้งสิจะดอกจังเห็นแบบ เห็นอาหารทุกอย่างเลยพี่น้องค่ะ มามามาพี่น้อง แซ่บๆ นี่ก็มีผักกับก็มีมะแตง โหระพา กะหล่ำพี่น้อง ลูกโดดพี่น้องค่ะ สาวบนเพิ่นให้มานำแล้วกับสาวบนมาล้างเพิ่มอยู่หั่นนำเนาะ มีกระเทียมนำพี่น้องค่ะ มาเด้อมาเด้อ ทางใกล้ทางไกลมากินนำกันแซ่บๆ พี่น้องค่ะ ก่อนกินสาวบนก็ต้องกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา พี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ทุกท่านเนาะ ทุกๆ กำลังใจที่เพิ่นเอ็นดูเมตตามารับชมรับฟังให้เนาะพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ มามา บัดนี้มากินนำกันบัดนี้แซ่บๆ ชิมเบิ่งซุปอันนี้กันพี่น้อง นะ เดี๋ยวพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ แซ่บบ่พี่น้องคะนะ ได้หลายหลายพี่น้อง 60 บาทได้หลาย ถือว่าได้หลายอยู่พี่น้องคะพุ้นนะ ต้มแซ่บ แต่ว่าสาวบนบ่ให้เพิ่นใส่ขมเด้อพี่น้องคะ อุ๊ย เพราะว่าที่ อันนี้หั่นน่ะลาบขม อันนี้ให้เพิ่นใส่ขมให้พี่น้องคะ เด้อ แซ่บบ่พี่น้อง ไป มามาบัดนี้พี่น้องคะ มา ลงมือพี่น้องคะ สาวบนล้างมือแล้วล่ะพี่น้อง ล้างแล้วก็มาจัดของล่ะพี่น้องคะ มากินนำกันพี่น้อง ลมดีดี สาวบนก็เลยมานั่งกินข้างนอกเนาะพี่น้องคะ กินเบิ่งดู มามาทุกท่านค่ะ แซ่บๆ นำกันพี่น้องค่ะ แซ่บเนาะ แซ่บพี่น้อง คุยลาบ ลาบขมพี่น้องค่ะ ลาบดิบ บ่ได้กินโดนแล้วนะ พี่น้อง แซ่บพี่น้อง ผัก ข้าวเหนียวติดมือพี่น้องค่ะ ผักขี้ริ้ว พี่น้องเอ้ย แซ่บ แตงพี่น้อง ขอโทษหลายพี่น้อง ข้าวติดมือ ต้มพี่น้อง ข้าวเช้าข้าวสวยรวมกันอยู่นี่พี่น้อง เมี้ยนเฮือนอยู่ เพราะมื้อนี้วันจันทร์ลูกชายไปโรงเรียนพี่น้องค่ะ แซ่บพี่น้อง สุดยอดพี่น้องค่ะ แซ่บ คนอีสานบ้านเฮาเฮ็ดแซ่บพี่น้องค่ะ ให้สมราคานำพี่น้องค่ะ แซ่บ ใกล้ๆ บ้านนี่แหละพี่น้อง โอ้ เริ่มเผ็ดแล้วเด้อบัดนี้ กระเทียมพี่น้อง เนาะ แซ่บพี่น้อง แคบหมูพี่น้องค่ะ แซ่บพี่น้อง สมอยากอยู่พี่น้องค่ะ บ่ได้กินโดนแล้ว ลาบดิบ ตับพี่น้อง ตับ ตับกับผักขี้ริ้ว พี่น้อง ตับกับผักขี้ริ้วพี่น้องค่ะ กระเทียมพี่น้อง ซุ่มกันหลายๆ คนคือสิแซ่บเนาะพี่น้องค่ะ หมากแตงอ่อนๆ พี่น้อง ขอโทษพี่น้อง หยังบินเข้าหูสาวบนพี่น้องค่ะ เสียงตั้งเด้อบางอย่างนี่พี่น้องเอ้ย นี่เสียงตั้งพี่น้องค่ะ <laughs> ย่านพี่น้องเข้าใจผิดเนาะ ว่าสาวบนนี่เพราะว่า <laughs> มันคือเสียงหยังบ่ได้ว่ากันเนาะพี่น้องค่ะ แซ่บ เสียงตั้งแบบย้านพี่น้องเข้าใจผิดเนาะ ก็บอกพี่น้องก่อนเลย <laughs> พี่น้องค่ะ โต๊ะปูนนี่เนาะ ขยับนี่มันสิเสียงดังพี่น้องค่ะ กึดกึดกึดอยู่ มาพี่น้องแซ่บๆ ผักกะริ้วพี่น้อง แม่นบ่ อ๋อ ก็สะบนฮ้องคือบ่ฮู้แล้วเนาะ คือนั่น แซ่บพี่น้อง ชิ้นติดมันพี่น้อง พี่น้อง กับกระเทียมพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้อง ขอโทษหลายๆ เด้อ มื้อนี้ใส่เสื้อซิงในจังได๋เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> อย่าว่ากันเด้อพี่น้องค่ะ เบิดแล้ว พี่น้อง หมากแตงพี่น้อง สาวบนไปตัดออกอีกจั่งถนัดแน่พี่น้องค่ะ เล็บมันยาวโพด มือไปต่อหั่นก็หยิบหยังก็บ่ถนัดพี่น้องเอ้ย ก็เลยไปตัด ตัดออกครึ่งหนึ่งพุ้นแหละ มื้อนี้อากาศดีพี่น้องค่ะ แดดบ่แฮง ลมตลอดเลย กรอบ ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดใส่กันพี่น้องเอ้ย ลืมบอกเพิ่นว่าต้มบ่ต้องใส่มะเขือนะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะ ต้มแซ่บพี่น้องค่ะ ก็ต้องออกเผ็ดเปรี้ยวนำและมันนะ เค็มตามมันนี่พี่น้องค่ะ เผ็ดพี่น้อง ขอกินน้ำก่อนเด้อ ดีขึ้นแล้วพี่น้องค่ะ เซาเผ็ดได้จักหน่อยละ พี่น้อง สาวบนก็สิไปต่อหลังไมค์เด้อ สัญญาณคลิปยาวโพดเนาะพี่น้องค่ะ ก็สิมานั่งกินจนเบิดนี่เนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจ ทุกไลค์ทุกเมนต์พี่น้องค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านหลายๆเด้อพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน สบายดีพี่น้อง บ๊ายบายทุกท่าน